โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีปรสิทธิสุคนเด้อเราพ่อพี่น้องเอ้ยพวกว่าสะอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะามาพบอมาพ่อกับบัรจิตอุตมพรและกับทั้งสาวพีนาเนาะโดยวันนี้พากันไปวัดน้องพี่น้องมาวัดน้องวันนี้ก็ได้มาวัดใช้วัดวัดในเกาะเบอร์จิตแม่วัดมาหาโซ่พี่เราไปพี่หน้ากันยังไม่เคยได้ไปนี่เคยเห็นเป็นบ่เคยเห็นแต่ในรูป อ่าที่เวปบ่าทางข้าเจ้าเด้อว่าทางทีมงานข้าเจ้ามาน่ะอ่าทําบุญเนาะหลายคนเนาะอดิปอ่ามื้อนี้ก็แสดงว่าบุญฮอดอยถึงด้นี่เนาะเออโดยพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยพาทางสามนาเนาะอ่ามาอ่าทําบุญอ่าบ่ได้ก็มาไว้มากราบไหว้ขอพรอ่าอยู่ที่วัดมื้อนี้เป็นมื้อวันศีลบ่โดยแม่อ่าเป็นมื้อ เมนียนบ่ละนั่นแหละนั่นแหละอ่าเป็นมือบรรพายไงพี่น้องเลยอ่าก็เลยแบบว่าเอาอ่าถือเอาโอกาสนี้แหละอ่าพากันมากลับไปอ่าขอพรอ่าคนละเลยกัเริ่มจากนี่กสนเดียวสี่พาเพื่อนทัวร์ไปหาคนละอ่าทา้งน้องมูเพื่อนคหละน้องพอพี่รองเลยอ่าก็มีแต่ว่าสี่ไปแค่ไะนซื้อหรอกไหมน้องพอพี่รองเลยอ่าไปกลับไปทางอ่าพญานาคอำแน่อ่าง nó phải đăng gây nó này cặp tiền cầm đăng chạy hay này nó phải gây cho nó nó phải đăng cho nó này cả tạm lập sum bưng uh, bay uh, năm cành tiền đây cái đây một hơi ma bô ma cái tông thảm phần nó và ở đây nè Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những

À, đi ừ à. oh, rồi rồi anh à, cái đi cả, này nó ây năm gần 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 năm gần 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 rồi rồi, gần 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 là gần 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 nó, phải เรื่องน้ั S <s ่งหรือปั้หาเรื่องจิตเขาต้องซื้อต้องค์เหรอตอนนี้เมาแจกแจกถลาไว้เพิ่อนจะผู้สร้างเออโดยโดยโดยไปสอนน้อหามาก่อนอืมได้ยังบ่อืมไปสน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องอ่าไปพุ่นแหละอ่าไปกับไหวพุ่นแหล่น้องพ่อพี่น้องแดดอันนี้วันจิตแดดบ่ à, áo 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 áo, năm phút chẳng cả. à, tiếp tục lập lấp xôm bưng. à, khung đệ của phu phi long ấy anh đi cả, nó hà thang sa mina. à, đặc biệt khung đệ của bố chích thì biết là Thằng sa mina à, à mau nó. ba tô. nặng không? đèo bên này xí. cặp nó, bưng đôi. nhìn phi long ấy, suit một. à, điều điều xí pay. ว่า้น้องพ่อพี่น้องเลยอันนั้นจะเป็นพระเนาะอันนี้จะเป็นไหวพญานาคน้ำเน่อือึบไปเอาดีๆเด้ออ่าบรรยากาศมาหนี่งน้องพ่อพี่น้องเลยได้ยังบ่คนก็ลายพี่น้องเลยหาเป็นมือวันนาพระเนาะนั่เลยดูสิอ่าใน่นี่แต่น้องพ่อพี่น้องเลยอ่ามานีดีอันนี้นะ กยงนเคยมาหลายเทื่ออยู่แต่เมื่อมันศุ่นบางินยังบุกไปมาบ้างด้วยนั่นแหละพี่น้องเลยมื่อวันศุ่นบางินเอ็กยังบุเคยมาจากเทือกคือเอาโอกาสนี่แหละนะพี่น้องเลยอ่าที่แรกว่าแบบหามือว่างๆเนาะอ่าแต่แบบว่ามื่อนีนก็ว่างอยู่พี่น้องแต่ว่าวันศุ่นผมได้มามื่อนี้เนาะสามีนอ่าพอไปนอนคึ้นแล้วบัดนเลยจะได้เนาะเอ้ามื่อนีนเป็นมื่อวันศิุ่นนะว่า Bên mũi vẫn xin cái lệ bởi bà óc hả? Chứ ở ô này là phía đấy, ấy À bên mũi vẫn phải nhảy, à, này, nó nè Yên bò bả? Ờ hơ hơ gặp thầy không ạ? Chị gặp thầy không À gặp thầy, à, thầy, à, thầy, à, thầy à, Thứ bày vớt phía đông ấy à, mới chỉ đỉnh là nó à, Thứ bày vớt nó vào phía đông ấy Thứ à, bày vớt nó vào phía đông ấy Điểm vậy Nó Mà lại nó, Khôn lái, nó Vâng con, chừng đây là Vậy bó Vậy vậy thằng này con À vậy vậy pha nhai con đó Vậy pha nhai con À tôi Đây thì tên con thật Tăng không Tăng con <laughs> lấy toàn xì vậy Cái này Tập như này men men, Bên nhân đốc À tôi Khôn lại nữa con lại Này này. Đây là mà. Đây là mà. này. Thằng mới này cứ si bùi mi phải má, bởi mình này ba, mình này rồi rồi bồn bò phải nhảy phải nhảy phải nhảy đây cả เมนอะไรก็ได้แต uh, uh, ่ว่าจุดประสงค์ของข้าวกับคือว่าเนี่ยแต่จุดประสงค์ของแต่ละคนแต่ว่าบางที่สีพาสังสามีนะคนและไปกับไว้ทางพระพระใหญ่ก่อนนี่หนี่งพี่ก็ได้อ่าตามทางนั้นบ่กับไปคือกันน้องเขาพี่ต้องเลยกำลังกำลังบังเด้อ อันบันไดนี่เด้นยังยังบบนั่นบันไดโอ้คน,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 นก็หลายเนาะอันนี้เนาะอืถึงได้จุดพุ่นได้เห็นบ่ไปิดใจจุดพุ่นนณถูกเ่ออ่าสิบะจังได้แฉเนาะอันนี้ก็เลยแล้วกันเบอลบอน,นให้ผู้คนอ่กากะว่ายก่อนไปไปพุม่มพุ่มอืม หอดเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้หอดแล้วหอดแล้วอ่าแม่แม่ผู้ใดโทรมาหาบรจิตบัตรนี่ก็ได้เนาะเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาบุปผีอย่างก็จะวางเลยตัวนี่แหละสีขาวเนาะอ่านี่แหละสีขาวนี่แหละตัวนี้แล้วอันนี้นี่ยคนอ่านได้สามีนาเอ้ยแม่์เขาเขาต้องไหวไหวตัวนี้นี่ตัวนี้ก็เอาไปไหวอ่าเขาเวียดสูวันไหวไปยานาค เอาเอาสี уров, ขาวรอบนี้เอาตัวนี้ก่อนอ่นี่เตอจูดดแบบนี้ก็ได้เนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งสีตัางกล้องตัางกล้องหันก็ได้เนาะอ่านั่นแหละเห็นจังไหนเนาะสันอ่าปะขันไว้ก่อนเนาะปะขันไว้แถวแถวนี้ก็ได้นี่ป้านี่ก็ได้ขันนะขันตัวนี้ลงมือเลยปะ

ແລະເນາະພໍ່ພີ່ນອງກໍາລັງກລັງມາລີໃນກດແລແລ້ວນີກໄດມອດໄວລົດບນມດມດມອດມາມພີ່ອງຈໃດກດວອ່ກະໄວ້ກ່ອນນາອນອ Căng lại, Căng lại này lại Để chỉ, tăng công, à, với ở, ở Đây này này nè, à. nè, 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 gần đấy điệp lợi thì đồng ấy điệp lợi bên này cái này cái xe thằng đấy con phải nhận là con bò à phải nhận là cả chủ chủ lên xem mi nào Chụp bò chụp chú vườn bò à chú cái này nó đang mày thảo đâu à chụp chú vườn này phải con vườn con này bye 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 sẽ nó không phải đồng ấy nên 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 Ờ, mà chỉ đồng cái à, thằng à, anh nhân nó vẫn cái đây ngày ờ, ờ. là... ừ. à, đi nó mà đi nó này đi chỉ được vào phần sàng phần phần, phần tên, nó lúc cái đi thằng này gà thịt tạm đập sông bừng đồng, đồng, đồng à, ít hmm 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 ข้างเลขพี่พี่พี่แม่อยู่ทางนี้จุด๊ดขางนั้นเลยจุดเลยจุดเลยบรรยากาศมานอินคุณนิมผ้าเขาแต่คุณนิมผ้าไป็นกตูผ้าเขนมเป็นหนึ่งน้องไปใช่้่ะ vâng hai máy à, điều xì mà chụp thu con nó có vị đồng ấy, đi. À, Không, oh, ấy. À, nhìn đi à. à, tô nó có vị đăng ấy ăn đi đi chụp con nó có vị đăng ấy ีไปได้เรียบร้อยแล้วเอ้านี่นะแมนตัวนี้แหละไปใช้นี่ก็ได้เนาะไปใช้เนาะเขาคนทางสามีนะ

はい。はい มีเรื oh. uh, hit, ime, uh, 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 ่องหนึ th ่งเนาะอ่าเนห็ดเด็ดเมื่อวี้เห็นเห็นเผนเห็ดจับกระเป๋าเงินมาฮะเอาฟังได้เอาฟังเอาไปแม่นล้วไหน้องบัพี่ดองเลยไปเสียโน่ลองลองเบิังเถนียนให้เงินเต็มกระเป๋าได้ไแมเออเออถือถือไปเลยอืมเออถุงไทยนี่แหละพผลวอลนะฮะแถวนี้แหละน้องบัวพี่ดองเลยพี่พี่ก็ได้นะาสียไม่นะเถียนตามๆเถียนก็ได้

ไป <สะ S 1> จ้าทุกไ,ไปเนองพอพี่น้องเอ้ยเอาจังไดกันเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยให้ได้สบายจิตสบายใจเนาะสามีนาเนาะจับให้ได้มาจิตให้ได้สบายใจก็เฮ็ดไปรถพี่น้องเอ้ย่าตัว,ม,ว,วมาอยู่ในช่วงตอนค่ำๆเนาะคือสีขาวอยู่อันนี้มันอยู่ในช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องเ,เอ้ยก็เลยนะจากแดดแดดเน่ยเนาะ ยังเท่าเวสุวรรณได้บ <it> ้างอย่างกันใดพูดบอไปไปใส่ไปอยู่แล้วเนาะใส่ไปบ่มีหน้ามาเพ็ดบุญในวันจิตอยู่ไทยมีหน้าก็เห็ดตลอดไปตลอดเลยแมนบ่โดนเติบแล้ววันจิตเองกูไม่เคามาเนาะบ่นี่แหละมูชนไปก็ว่ได้ไปเห็นบ่สามีนาแป๊บเดียวเขาต้องย่างฝังนี้หรือว่าวันจิตแมนบ่ไม่เห็นเป็นยาใหญ่จะไหนพี่พี่คุ้งคงจะไหนจะนั้นบ่ เนิ่นๆก็ได้สนับสนพี่น้องเอยเอาจังได๋ก็บิงไปนํากันเด้อเนาะพอพี่น้องยาวเลยยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าจักสิอยู่ในประมาณจัทีกอ่าติดตามรับชมาบงไปนํากันพอพี่น้องอ่าสุดยอดหลายสุดยอดสุดยอดเพิ่นก็ยังบ่ทันได้อนะวเพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้อ่ายังอัน่ หลายอย่างอยู่ที่ป้าเพิ่นกำลังปรับปรุงกันเลยน้องพี่น้องมากับป้าเพิ่นน้องนนีมากับป้ามาทางพี่สาเพิ่นสวัสดีน้อสวัสดีก้องน้มากับป้าเน้องว้นนี้อิ่มอกอิ่มใจเลยเป็นบ่แเรีเลยป้องเรียแล้วเออกำลังเสเนาะวันนี้กันเลยเดี๋ยวค่อยไปทายหุบกันแล้วเออไปซะ มอืมไสอยู่ก็ว่าเป็นเพลไปสนไปเนาะอ่พุ่นแหละยังๆพุ่นแหละาสวรรค์ได้คือกันได้คือกันยังอยู่ตัวนั้นยังบ่ทันได้ไปเลยเนาะพี่น้องไปนํากันไปนํากันมีโอกาสเด้อเนาะพี่น้องอ่าถ้าหากว่าอ่าอยู่กลๆเนาะอ่าก็สามารถอ่ามากรบไวุ้าได้เนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยู่ไกลเนาะพอไปลอง,งก็หาเวลาเวลามาได้เพราะว่าเอามือวันศิลป์วันพรุ่งคนก็มาโอ,อ้กับใบกับตัเมียนหน่อย,ดยดงได้พี่น้องเลยหลายหลายพี่น้องเลยมีทางขึ้นเจ้าถทายแต่คุมน,น้ำเนยคนหลายอันนี้ยันมันเป็นอยู่ในช่วงกลางเว้นเนสสาวมีนายเงนแบบว่าช่วงแม่น ช่วงคำคำช่วงมันน,นานเย็นๆเนี่ยคือซีลายอยู่น้องพี่น้องวิจิตมากับ็ไปแนบมาหนีมามาหนีมากับสามีนา้าขี่รถมาก,กันพี่น้องเลยนอกจากนั้นกับมานันนา,าพี่น้องเนอะอาะหาทางสามีน,าน้าพันนันแหละจูดเลยสามีนาอยู่ที่ไหนนีบนจูดบ่ อ uh ืมสวัสดีด้เยสด้ลยสดีออมาน้ำกันพี่น้องเก้ยมานี่ก็ได้3ามสีคนหาคนพุ่มจักเนาะ ผู้คนได้เมือนีเนาะเจ็ดคนเนาะเคนบ่กมาด้สิออกเด้อนี่เด้เห็นบ่นี่นีแมงมเดเออเอออ่า้บก่อนนรพกนงหอ này bao tăng mấy nghìn đây thì nó còn của bên nhà nó bán nó à đây gì đó กับใบเซนกับใบเซ็นตูหรเต้นต์กไปจะหายก็หาสิครั้งก็หมพอมึงเส็นมัน

ไปเสเนาะคือสีประมาณนี้พี่นองง้องเอ้ยอ่าก็ได้อ่ากราบไหวเป็นทีเขี่ยมห้อยแล้วน้องพอพี่น้องเอ้ยจังเดยก็อ่าพ้นแล้วอ่ามีโอกาสเดี๋ยวสิาพาทางสามีนาเพิ่นอ่าเข้ามาอีกน้องพอพี่น้องเอ,อ้ยอ,อ,อ,อ่าเดี๋ยวจะได้ห่อนบ้างไหมนี่ห้อนอยู่ห่อนไหลแดดเอาไปแล้ว <laughs> ห้อนเนาะเอาเอาพี่นองง้องเอ้ยฮ่าบังคือ อ่าเลดเบนี่อ้อเบนี่บัดฝนตกมานี่คือสีไปแบบป้าทุกอย่างทายฮู้ดได้ไหมทายรูปบ่เอ๋อสันค่ะมาถ่ายรูปแล้วกันสำหรับคลิปนี้กับผู้แหญ่นพ่อพี่น้องเดี๋ยวทางอ่าบอจิตนพ่อพี่น้องเลอ่ากับทางสาวมินานพ่อพี่น้องอ่าคือจะได้ขอตัวอ่าจบคลิปแล้วแหละ่อพี่น้องเลยอ่าโอกาสหน้าอ่าคือจะได้อ่าเข้ามาอ่าอ่ากลับไว้อีกเนาะสาวมินาเนาะเอ๋อจังไลยก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเอ้ Saya baik di, saya baik di, noh, pihon deh, kaukan deh, pihon deh, noh, de. ah, saya baik di, saya baik di, pihon, oke. Okay.